ล่าสุดนะคะ ลิซ่า blackpink ค่ะ ก็มาใน Channel Plus นะคะ ซึ่งก็มีการโพสต์นะคะ เป็นการ์ดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เหล่าบรรดาบลิงทั้งหลายนะคะ ซึ่งแอดก็เลยจะเอามาแปลให้ทราบเลยแล้วกันเนาะว่าน้องนะคะ มาเขียนอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เธอก็บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เป็นวันเกิดของเธอค่ะ ในวันเกิดครบรอบนะคะ ยี่สิบสี่ ปีของฉันนั่นเองค่ะ วันเกิดปีนี้นะคะ ก็ยังเป็นปีที่ได้ใช้เวลาค่ะ อันมีความสุขแล้วก็อบอุ่นค่ะ เหมือนได้อยู่กับทุกๆคนเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณบลิ้งทุกคนอีกครั้งค่ะ ที่คอยดูแลนะคะ แล้วก็ยืนเคียงข้างกันมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ ฉันได้เตรียมของขวัญนะคะ ก็คือ photobook นะคะ เอามาเซอร์ไพรส์ค่ะ ให้กับบลิ้งทุกๆคนด้วยนะคะ เอ นี่ได้ลองดูกันแล้วหรือยังเอ่ย ฮิฮิฮินะคะ เป็นรูปภาพค่ะที่ฉันนะคะถ่ายด้วยฝีมือของตนเองค่ะ ไว้จนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็อยากจะให้บลิ้งค่ะ เก็บภาพพวกนี้นะคะ ไว้ในความทรงจำด้วยกันนะคะ เลยอยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่งค่ะ และในบรรดา สามร้อยยี่สิบเจ็ด รูปนะคะ ที่เลือกมานะ มันก็พิเศษค่ะ เพราะว่าบางรูปเนี่ยมีลายเซ็นแถมให้ด้วยนะคะ โอ้ my god คือตอนเซ็นเนี่ยก็คือรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สนุกมากๆด้วยค่ะ ซึ่งลิซ่าก็มีเครื่องหมายนะคะ เป็นหัวเราะด้วยนะ อิอิอิอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เธอค่ะบอกว่าหวังว่าทุกคนนะคะจะถูกใจนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะได้ใช้เวลาในวันลิซ่าเดย์แบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนค่ะมีความสุขนะคะ อีอีแล้วก็บอกว่าคิดถึงทุกคนนะคะ รักนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข้อความนะคะที่น้องลิซ่าค่ะมาโพสต์ลงใน Channel Plus นะคะ ก็แหมนานๆนะคะ น้องจะมาโผล่ใน Channel Plus สักทีหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ค่ะมาเนื่องในโอกาสนะคะ วันเกิดของเธอค่ะ ลิซ่าเดย์นะคะ <laughs> แหมนะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ แอดเอามาแปลให้ฟังแล้วกันค่ะ ส่วนใครยังไม่ได้เห็น photo album แบบเต็มๆนะ ถ้าอยากจะดูก็ลงไปที่คอมเมนต์แรกนะคะ แอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ให้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปอีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า